เห็นอะไรไหมครับนั่น เห็นอะไรไหมครับ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับหมูป่า คุณควรจะทำอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ หมูป่านะครับนั่น นะครับเห็นไหมครับ หมูป่านะครับ ถ่ายกันสดๆเลยนะครับหมูป่านะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ มาทำอะไรตรงนี้เฮ้ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ หมูป่าตัวเป็นๆนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้ว หมูป่าตัวเป็นๆนะครับ การเผชิญหน้า กับสัตว์ป่านะครับ ต้องระวังนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับหมูป่านะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับตัวผู้ตัวผู้ ตามไปครับตามไป ไปแล้วครับไปแล้ว